จิตที่มัน เกิดดับอยู่ในกายนะครับ มันก็เกิดดับไปตามภาษาของมัน เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยหรือนั่ง รู้ลมหายใจเข้าออก สมัยก่อน ที่ผมยังไม่รู้พุทธวจนะนะครับยังไม่ได้ศึกษาคำ สอนพระพุทธเจ้า เวลานั่งสมาธิผมก็ภาวนาพุทโธพุทโธ พุทหายใจเข้าโธหายใจออก หรือบางทีก็ ไปนั่งเพ่งเทียนจุดเทียนไว้แล้วก็นั่งเพ่ง เพ่งเทียนเอาตาเพ่งน้ำตาหรือคือลืมตาตลอดนะไม่ยอมหลับตาเพ่งจนน้ำตามันไหลเยิ้ม จิตมันก็ มันก็สงบไปนะเพราะว่าจิตเราไม่จับอยู่ที่แสงเทียนเนาะไฟมันลุกไปไงจิตก็จับอยู่ตรงนั้นมันก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นในตอนนั้นนะไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย หนักเข้าก็จับอยู่งั้นปุ๊บก็หลับตาพอตามันปวดนะเข้าเนาะตาปวดนะเข้าก็หลับตา หลับตา เอาจิตมาจับอยู่ที่ ที่ลมหายใจมั่งที่กายมั่งตรงนั้นก็ทำไปมั่วๆนับหนึ่งถึงร้อยนับร้อยถึงหนึ่งนับกลับไปกลับมาเพื่อให้มันเป็นสมาธิ พอสักพักหนึ่งอ่ะ จิตมันก็ มันเหมือนมันจะอยู่นิ่งกับกายนะเออพอมันอยู่ที่กายนานๆเนี่ย มันก็เหมือนเราความรู้สึกเราเหมือนจะนิ่งที่จริงมันไม่ได้นิ่งหรอกพอพอมันนิ่งปุ๊บเนี่ย มันเหมือนจะแยกกันนะจากกายกายก็ จิตนะมันเหมือนจะแยกกันออกออกจากกันได้ อ่าเหมือนจะแยกออกจากกันได้ มันก็เริ่มดึง ดึงดึงหนีออกไปกายมันก็เริ่มหนี จากจิตมันก็ออกมา เหมือนตัวลอยได้อะไรประมาณนี้นะเหมือนตัวจะลอยขึ้น ไปบนเพดานนะบนข้างบนนะนั้น นี่เล่าให้ฟังตอนสมัยบวชเป็นพระนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งจิตลอยขึ้นไป ตอนแรกก็ไม่รู้มันคืออะไร ก็เก็บความรู้สึกอันนั้นน่ะ นาน ถึงพอสึกออกมาก็ยังไม่รู้อะไรว่าอาการอย่างนั้นคืออาการอะไร เราเข้าใจว่า จิตมันจะออกจากร่างมันจะทิ้งร่างอะไรประมาณนี้เฮ้ยเราคงตายแน่แล้วนะ ถ้าเกิดกลับร่างไม่ทันต้องตาย แต่ พอมาเพิ่งมารู้เมื่อไม่เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับเพราะว่าศึกษา คำสอนของพระศาสดาซึ่งพุทธวจนะ ซึ่งผู้ที่นำคำสอนนี้มาบอกกล่าวก็คือท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ ท่านเอามาบอกว่า จิตเป็นละหุปริวัตตัง เกิดดับอย่างรวดเร็ว พระศาสดาตรัสว่า แม้จะหาอะไรมาอุปมาก็ไม่ใช่โดยง่าย เพราะมันเกิดดับได้รวดเร็วมาก แต่เราเนี่ยเป็นสัตตานังเนี่ย ก็ฟ้าจิตดวงใหม่อย่างรวดเร็วเหมือนกัน มันจะเกิดดับเร็วขนาดไหน แต่สัตตานังเนี่ยคือ คือ คือเราเนี่ยนะ มันจะฟ้าปั๊บปั๊บปั๊บ จนเราไม่รู้ว่ามันเกิดดับ นึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปเลย เพิ่งมาเข้าใจว่า ทุกอย่างอ่ะ เป็นไท่เพียงธาตุตามธรรมชาติ เพราะเรา มันก็เกิดดับมันไปอย่างนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ จิตเราก็ตกภวังค์แล้วก็กลัวไปเอง อยากจะบอกเพื่อน เพื่อนทุกคนที่กำลังปฏิบัติอยู่นะ ถ้าอยู่ตกอยู่ใน จังหวะนี้ก็อย่าไปตกใจ มันเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาของมัน ไม่มีอะไรอัศจรรย์หรือทำให้เราเป็นอะไรไปได้ สิ่งที่เป็นอมตะ มันอยู่ในกายเราอยู่แล้ว เรียกว่าสัตตานัง สัตว์เนี่ยคือผู้เข้ามายึดติด คือคือผู้ยึดติด ในขันธ์ห้า ถูกเรียกว่าสัตว์ นะครับ เรา เราไม่ เรายัง ยังหาตัวเองไม่เจอเอาง่ายๆ การนั่งปฏิบัติสมาธิเนี่ย เรามานั่งเพื่ออะไรครับ เพื่อจะค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเราอะ ไอ้ตัวตนที่แท้จริงของเราอะ มีอยู่ พระศาสดาตรัสว่า ไอ้สิ่งที่ไม่ ไม่ตายมีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว สิ่งที่ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย มันมีอยู่ในตัวเรา แต่เรานะ มายึดติดว่ากายนี้เป็นของเรา จิตเป็นของเรา อย่างกายเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย มันก็ประชุมด้วยธาตุของดินน้ำไฟลม มันก็เป็นของธรรมชาตินี้เนาะ มันไม่ใช่ของเรา แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตและวิญญาณเนี่ย สัตตานังยังไม่ยอมละได้เลย ยังมันหลงหลายชั้น ยากที่จะขูดให้มันออกมาได้ เพราะตลอดสังสารวัฏเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เราตายเกิดตายเกิดมานี่นับภพนับชาติกันไม่หวัดไม่ไหว กระดูกเราที่ตายถมๆกันมาตลอดกาลยาวนานเนี่ย ภูเขาที่ว่าจะใหญ่เนี่ย น้อยกว่า จำได้ยินพระสูตรหนึ่งที่พระศาสดาท่านตรัสไว้ว่า เธอเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา และถูกเขาจับไปเชือดคอเนี่ย เลือดของเธอที่ไหลออกจากคอเนี่ย เพราะสมัยในตอนที่เกิดเป็น เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย น้ำในมหาสมุทรไม่มากกว่าเลย เลือดเธอมากกว่า เอาแค่แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าเราเกิดถ่ายมานับภพนับชาติไม่ไหว เพราะฉะนั้นไอ้สัตตานังเนี่ยสัตตานังผู้เข้ายึดติดเนี่ยมันก็ยึดมาตลอดกาลยาวนานเหมือนกัน แล้วจะให้เรามาละมันทิ้งและหาตัวตนของเราเจอภายในชาติเดียวหรือภายในแค่ ไม่ถึงร้อยปีหรือประมาณร้อยปีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย แค่ได้รู้พระสัทธรรมพระศาสดาเนี่ยผมก็ว่าเป็น เป็นแผนที่ทางที่ถูกแล้วนะ เราเดินทางถูกแล้วเดินต่อไปนะครับท่านกัลยาณมิตรทุกท่านอย่าเพิ่งท้อ ค้นหาสัจจะความจริงให้ได้ และละความเพลินทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ของจริงไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่มีอะไรเป็นของเราอะไรมันจะเกิดยังไงมันก็เป็นเพียงหลอก พระศาสดาตรัสว่าเรานี้ถูกจิตนี้ คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนานเราไปยึดว่าจิตเป็นเราเราก็ตายไปตามจิตจึงมีอะไรตายอะไรเกิดอยู่อย่างเงี้ย อันนี้เป็นสัจธรรมของแท้ของจริง ที่เราต้องมาเรียนรู้ด้วยกายของเรา ต้องมานั่งศึกษา และไม่ต้องไปกลัวอะไรนะครับไม่ต้องไปกลัวมันจะเห็นแสงนู้นวีบแวบวบวับ กายชาเหมือนมีอะไรมาตะกิดเหมือนอะไรเนี่ยมันมันทำให้เราตกวิตก จิตมันตกจิตมันอะไรแล้วก็ปรุงแต่งอุปทานยึดไปเรื่อย มันไม่มีอะไรหรอกครับ อย่าไปสนใจมัน รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางครับวางวาง บอกกับตัวเองเสมอว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา เรายึดว่าเป็นของเราเราก็เลยทุกข์นะครับ เราก็เลยทุกข์การปฏิบัติธรรมอ่ะมันก็เลยไม่ก้าวหน้า ไอ้การปฏิบัติธรรมก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าเนี่ยอย่าไปโทษผลบุญผลกรรมอะไร บุญกรรมอะไรเนี่ยมันไม่มันไม่ได้ส่งผลอะไรเราช่วงช่วงที่เราปฏิบัติธรรม แค่เราคิดเจตนาเราคิดจะปฏิบัติธรรมเราจะรอบรู้ซึ่งธรรมเราจะรอบรู้ซึ่งทุกข์ที่มันเกิดเนี่ย อันนี้ก็เป็นกุศลเป็นกองกุศลอันยิ่งใหญ่แล้ว เราต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้แล้วก็ค่อยๆศึกษา ในคำสอนของศาสดานะครับแล้วค่อยๆใคร่ครวญทำ ปฏิบัติไปเรื่อยๆมันไม่มีอะไรน่ากลัวทุกสิ่งทุกอย่างจงจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีเทพมีเจ้ากรรมนายเวรผีหาตาซาอะไรไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ ทุกอย่างเราแค่อุปทานขึ้นมาเองเราฟังตามๆกันมา คำแต่งใหม่นี่อันตรายมาก เมื่อก่อนผมก็หลงเยอะ หลงเชื่อ ครูบาอาจารย์ การปฏิบัติธรรมก็เลยหลงหลงไป แต่ตอนนี้หูตาผมสว่างแล้วครับ ผมรอบรู้ รอบรู้ซึ่งคำสอนของพระศาสดาเลยละทิ้งของเก่าความเห็นเก่าๆผมทิ้งหมดเลย ผมไม่เคยเก็บไว้สักอย่างเดียวครับ ตอนนี้ผม เห็นแล้วแล้วก็เข้าใจในสรรพสัจธรรมที่พระศาสดาท่านตรัสท่านสอนเราแล้ว บวชมา สามสี่ พรรษา เรียนจบนักธรรมเอกเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย ความรู้สึกว่าผม เปล่าประโยชน์นะ ไม่รู้ว่าได้บุญหรือเปล่า ไม่น่าจะได้ บุญมันไม่ได้เกิดจากการบวช บุญมันเกิดจากการที่เรารอบรู้ธรรมมากกว่า เราบวชแล้วเนี่ย เรารู้ธรรมะที่พระพระพุทธเจ้าสอนและน้อมนำมาปฏิบัติได้ และเข้าใจได้ แล้วก็ รู้เท่าทันซึ่งทุกข์ได้ นั่นแหละคือบุญ บุญมันเกิดตรงนี้ เกิดที่เราเข้าใจธรรมะนะครับ ขอเป็นกำลัง